โอเค กลับมากับ Xshot วันนี้จะมาเปิด Glory Hall นะ มันมี Glory Hall มาใหม่สองหน้านะครับ เป็น อ่า อ่านว่าซานเป่านะ ซานเป่าชิป ตัวซานเป่าชิป อ่า ผมไม่ดูข้อมูลมาละ มันเป็น แต่ว่ามันเป็นไออะไรนะ ของเซิร์ฟจีนจะเรียกว่ามิโฮะนะ ไอ แฮครับ อะไร carrier สักอย่าง มันเป็น ซานเป่า อ่า มันเป็นชื่อของคนจีนที่ว่าเป็นนักเดินเรือของคนจีนนะที่ว่า เจิ้งเหอนะครับ ก็คือ ตามปืนประวัติปืนเนี่ย เนี่ยมันบอกว่าเป็นจิตวิญญาณของเจิ้งเหอนะครับ ก็คือเจิ้งเหอเป็นนักเดินเรือของจีนนะเขาก็เลยเอามาตั้งชื่อตัวนี้เนาะมีชื่อจริงๆว่าซานเป่านะ บางคนเราจะไม่รู้เรียกว่าอะไรนะ ซานเบานะครับ หรืออะไรก็ตามอ่ะ <laughs> ซานเบาชิปหรืออะไรก็ตามจริงๆมันชื่อว่าซานเป่านะโอเค แล้วก็นี่ก็ซานเป่าของอาวุธเป็นอ่าเหมือนสมอเรือนะครับนะวันนี้จะมาเปิดหน้านี้กันนะครับ ก็เป็นธีมเรือนะ รอบนี้ เป็นอ่าเหมือนยานยานรบอะไรสักอย่าง โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเปิดไปด้วยเราจะเล่าประวัติไปด้วยแล้วกัน ตัวพี่ซานเป่าแล้วเนี่ยนะครับเป็นแม่ทัพของราชวงศ์หมิงในจีนนะครับ เป็นผู้บัญชาการกองเรือ ที่ว่าออกสำรวจมหาสมุทรนะ เพื่อประกาศแล้วก็แผ่อิทธิพลของจีนนะ โอเค เป็นการ์ดเวลสาม คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะจะเป็นนักเดินเรือที่เก่งกาจของจีนคนหนึ่ง ได้แหวนว่ะเรื่องอยู่ โอ้ ได้หมวกเป็นประดับของนะครับ โอเค มีอะไรอีกไหม เหมาเนี่ยดูท่าน่าจะต้องเหมานะ น่าชัดเลย Secret Star นี้ เอ่อ เจ็ดจุดห้า ไว้ก่อน เหลืออีกสี่ช่องนะครับ เหมาไหมเนี่ย ตัวคัมภีร์ผมก็มีนิดเดียว มีไม่เยอะ ผมเห็นคนลงในกลุ่มมีเป็นหมื่นเลยนะ โอ้โห เขาเก็บเขาซื้อยังไงไม่รู้นะ มีเป็นหมื่นเลย โอเค สรุปว่าต้องเหมาจริง จะออกปืนก่อนเลยว่าจะออกอาวุธประชิดก่อน โอเค เป็นอาวุธประชิดนะครับ ถ้าใส่สองชิ้นมันบอกว่าโหมด พี วี อี ปืนใหญ่จะสุ่มโจมตีเป้าหมายภายในระยะหนึ่ง อ่า โอเค ก็คือว่าไม่ต้องกดยิงอ่ะ มันจะโจมตีเป้าหมายให้นะครับ มาแล้วมีอันเดียว โอเคเนี่ยครับมาแล้วจิตเป็นของ เจิ้งเหอนะครับ ซานเป่าชิปหรือว่าเรือของซานเป่านั่นเอง เป็นอาวุธที่ว่า แปดจุดห้า ที่กด X ได้นะกด X เพื่อเขาเรียกว่าอะไรโชว์โชว์ท่าทางนะครับ มีอันนึงนะเป็นของนักเดินเรือเหมือนกันแต่ว่ามีคนบอกคาวบอยจริงๆไม่ใช่คาวบอยนะอันเนี้ย ชื่ออะไรนะชานเดเบลชานเดเบลริโว เป็นโจรสลัดหญิงคนแรกนะโอเค ประวัติคร่าวๆก็จะเป็นมีชื่อหนึ่งว่าชานเดเบลวิลนะครับ เป็นสตรีสูงศักดิ์ของชาวฝรั่งเศสนะ เป็นโจรสลัดเพื่อแก้แค้นสามีที่ถูกประหารชีวิตอย่างไม่ยุติธรรม อันนี้คือข้อมูลคร่าวๆนะครับ เป็นอยู่โจมตีเรือของฝรั่งเศสในช่องแคบของอังกฤษ แสดงความแค้นนะแล้วก็จะทิ้งลูกเรือแล้วก็ให้ส่งสารกลับไป อะไรประมาณนี้อ่าคร่าวๆก็จะประมาณนี้แล้วก็จะมีของที่เราคุ้นเคยด้วยเป็นแกนเมดนะครับ ชุดในร้านค้าของแคนนะครับ อันนี้ก็มีอยู่แล้วแหละ <laughs> เวลสามน่าจะขายทิ้งลูกซองนี่ก็เหมือนกันฟอสโค น่าจะขายทิ้งน่าจะมีอยู่แล้วแล้วก็ skill มาใหม่นะเป็นเวลสองที่จริงมานานแล้วครับแต่ว่าเพิ่งอัปเดตมาในตารางของ อ่าสัตว์เลี้ยงว่าสามารถอัปเกรดไอ้ติด skill นี้กับสัตว์เลี้ยงได้ประมาณเนี้ย โอเคก็คือถามว่าสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยดีไหมนะครับถ้าคุณเอาปืนซันเป่าตัวนี้ละ แนะนำมาให้มีสัตว์เลี้ยงตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่า skill ของน้องเนี่ยก็คือ จะเพิ่มความสามารถในการชาร์จแล้วก็ลดเวลาในการชาร์จได้ด้วยนะครับก็คือถ้าใช้ปืนก็ต้องมีน้องแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับเพราะว่าสตาร์ทมาแค่สามนะ รวมๆใช้ประมาณสองร้อยกว่านะครับใช้ไม่เยอะด้วยนะครับ เหมือนว่าถ้า rerun ตัวปืนเนี่ยก็สามเหมือนกันนะ ถือว่าคุ้มนะครับคุ้มคุ้มจัดเลย นี่อันนี้ก็สามนะครับคุ้มมากแต่นี้ผมมีอยู่แล้วนะนี่ก็มีอยู่แล้วนะครบเซตละ ก็จะไม่เปิดแล้ววันนี้ก็จะมาเปิดแค่สองหน้านะครับเอา ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเปิดหน้านี้ต่อดีกว่า เอา อาจจะต้องเหมานะเดี๋ยว อืมเพราะว่าท่าทางแล้วน่าจะออกยากนะรอบนี้ ใครเปิดแบบสองสามรอบได้ก็ดีใจด้วยนะครับนะ นี้ skill ติดตัวเนี่ยหมด พี วี อี ปลด Z ปาระเบิดมือแรงสูง ก็ สามารถกู้คืนระเบิดได้โอเค เป็นระเบิดแรงสูง ก็คือถ้าใส่เนี่ยก็คือใช้บัค Z ไม่ได้นะมัน skill ติดตัวเป็น skill Z นะครับ สัตว์เลี้ยงบางตัวมัน skill ติดตัวไม่ให้ Z นะแต่ก็ อย่างว่าแหละมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับสัตว์เลี้ยงตัวนี้ไม่ต้องพกนะครับลืมบอกไป ก็คือเลี้ยงแล้วก็อยู่ในคลังนะครับมันก็จะชาร์จตัว ของปืนซานเป่าได้นะลดเวลาชาร์จเพิ่มขีดจำกัดการชาร์จของเขา โอเค เหลืออยู่สามช่องแล้ว อย่างที่บอกว่าจะต้องเหมารอบนี้ <laughs> โอ้โหเหมาจริงๆด้วย โอเคสุดท้ายมาสัตว์เลี้ยง โอเคครบแล้วนะครับ เกลี้ยงก็คือเหมาหมดเลยวันนี้ เอาไว้ว่าเดี๋ยวรอบหน้าจะ ทำคลิปใช้ปืนซันเป่านะแล้วก็พกน้องไปด้วยนะครับ เราไปลงประตู พี ซี กันนะครับว่ามันจะ เก่งจะเจ๋งแค่ไหนนะเพราะว่าปืนที่ตอนนี้ก็มีแรงๆก็มีแชมเปี้ยนนะแล้วก็เป็น Overlord สีฟ้านะที่เขาแจกในกล่อง กล่องอยู่ตรงไหนเดี๋ยวนะ กล่อง กล่องกิจกรรมวะเอ้ย กล่องกิจกรรม อ่าน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าไม่ใช่ กล่องตรงนี้แหละเดี๋ยวนะเออ อ่ะนี่ไงกล่องตรงนี้นะครับนะ ที่ว่าทำแล้วก็จะได้สามวันมาเนี่ยก็เลือกเป็น Overlord สีฟ้านะครับนะแล้วก็มี รางวัลเติมเงินนะครับเนี่ยกล่องสีเขียวตัวนี้ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ซึ่งรอบก่อนผมก็เติมเอาของเล็กๆน้อยๆนะผมไม่ได้เติมเยอะขนาดนั้นก็ซื้อสิทธิ์เอา ซื้อสิทธิ์จากแม่ค้าเอานะเพราะว่าใช้ธนูนะครับ ธนูต้องมีจริงแหละ <laughs> โอเคงั้นก็ไม่มีแล้วละเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวจะลงซันเป่านะเอาไปลงประตูผีสี่ ดูว่ามันจะเฟี้ยวแค่ไหนเอาสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ